ร้านมารุช็อปบริการรับเติม Robux ระบบ ID Pass และบริการกด game pass map ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น map Anime Fighter Simulator map All Star map Blox Fruits และ map King Legacy ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับ โอเค ตอนนี้ก็ฟาร์มเงินได้ในระดับหนึ่งแล้วนะครับ น่าจะพออัพเอโตะตันแล้วนะครับ อันนี้ก็วางไว้ก่อนแล้วนะครับ เพื่อที่จะอธิบายสักนิดนึงนะครับสำหรับความสามารถเอโตะที่หลายๆ คนยังไม่รู้นะครับ ก็วิธีการใช้งานของมันจะใช้ยังไงครับต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าเจ้าเอโตะนะครับจะไม่เหมือน unit ตัวอื่น หรือว่าไม่เหมือนตัวอื่นนะครับในร่าง EVO หรือว่าร่างธรรมดาจะเหมือนตัวอื่นแหละ แต่ในร่าง EVO เนี่ยจะไม่เหมือนครับเนื่องจากว่าเอโตะนะครับพอเรา EVO มาแล้วเนี่ยมันจะบวก damage 15%นะครับแล้วก็มีแบบเปลี่ยนการโจมตีเป็นร่างนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือการที่มันฆ่าตัวฆ่ามอนในดันหรือว่ามอนในด่านหรือว่ามอนใน challenge อะไรอย่างนี้นะครับถ้าเป็นในร่าง EVO เนี่ยมันจะเปิดบวก damage ตามจำนวนฆ่านะครับกีลิ้นพันขออภัยด้วยนะอ่ะนี่นะครับเห็นไหมอ่ะจากที่ดูดูมานะครับ มันจะบวก1หน่วยอ่ะ1หน่วยต่อ1ตัว แต่ว่าจากที่พี่ดูดูแล้วเนี่ยเห็นไหมมันฆ่าตัวหนึ่งเนี่ยบางทีเยอะกว่า1หน่วยนั่นเองนะครับพี่ก็เลยมองว่านะครับจริงมันต้องเพิ่ม1นะเพราะว่าตายไปตัวเดียวนะเมื่อกี้หรือว่าอาจจะเป็นเพราะ clone demon ก็ไม่แน่ใจนะครับ damage ในร่างที่มันเป็นนกอีกาที่โดดมาแล้วเนี่ยจะเป็น damage 2 hit เนาะเดี๋ยวเราลองวางขั้นแรกให้ดูแล้วกันครับก็เป็นตรงนี้เลยจึ๊บอ่ะนี่นะครับนี่ก็เป็น passive divine เนาะ passive divine บวก damage 20%นะครับบวกระยะ 20%แล้วก็บวกความเร็วการโจมตี 10%นะครับpassive นี้เป็น passive ที่คู่กับ mythic ตัวไหนก็ดีนะครับเมื่อกี้จะพูด divine เฉยเลยก็ประมาณนี้นะครับอ่ะอันนี้คือร่างที่มี passive divine แล้วก็ร่าง evo นั่นเองนะครับอ่ะ damage เริ่มต้นที่ 721 นะครับ จะสามารถเพิ่มได้ตอนฆ่ามอนเหมือนกันนะ เหมือนกับร่างที่อัพไปแล้วเหมือนกันนะครับ มันจะเพิ่มได้แต่ที่ระวางเลยนะก็คือระวางขั้นแรกไม่ต้องอัพนะครับ มันก็จะสามารถเพิ่ม damage ตามจำนวนที่มันฆ่าได้เลยนั่นเองนะครับ อัพขั้นต่อไปก็ 3,500นะครับ เดี๋ยวพี่จะไม่พูดถึงความสามารถในการอัพหรือว่าใช้ตังค์เท่าไหร่แล้วกันให้ดูกันเองเลยนะครับ เดี๋ยวจะมาพูดอีกทีก็ตอนที่มันเปลี่ยนรูปแบบการโจมตีเนาะอ่ะนี่นะครับอัพไปเลยนะครับปึ๊บอ่ะในขั้นที่ 4 นะครับ จะเปลี่ยนรูปแบบการโจมตีเป็นคาคุจะคาคุจานะครับคาคุจาบาเลตนะครับอ่ะ damage เพิ่ม 5,400ระยะความระยะการโจมตีไม่ใช่ระยะการโจมตีสิระยะเวลาการตีความตีเร็วหรือว่าระยะเวลาการโจมตีอ่ะจะอยู่เท่าเดิมนะครับ ระยะเพิ่มขึ้นนิดนึงนะครับนิดเดียวแบบนิดเดียวจริงๆนะครับ 0.2 เลยนะปึ๊บนะครับรูปแบบการโจมตีเปลี่ยนเป็น cycle AOE จากไม่ cycle AOE cone AOE นะครับจากเส้นตรง AOE พี่ไม่รู้จะพูดยังไงนะ ก็ประมาณนี้นะครับอัพไปเรื่อยๆเลยแล้วกันครับปึ๊บอ่ะในขั้นที่ 7 นะครับ จะเปลี่ยนเป็น laser augment นะฮะ laser augment เนาะอ่ะก็ damage ตรงนี้พุ่งเลยนะครับ แล้วก็ความเร็วการโจมตีก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ระยะเพิ่มเป็น 49.7 เลยนะโคตรเยอะนะครับ อันนี้ในสำหรับความคิดเห็นของพี่โคตรเยอะ เพราะว่ามันเป็น passive divine ด้วยนะครับ ถ้าไม่ใช่ passive divine มันจะอยู่ที่ประมาณ 40 นิดๆนะครับ4น่าจะ 47 46 หรือว่า 45ผมไม่รู้ครับเผื่ออาจจะเป็น 42 ด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่า passive divine เพิ่มระยะตั้ง 20%เลย ลองอัพไปเลยนะครับปุ๊บ รูปแบบการโจมตีจะเปลี่ยนเป็นการใช้เลเซอร์นะครับไม่รู้เรื่อง damage hit เนาะ มันกี่ฮิตเลย สักครู่นะครับปุ๊บ ยิงเป็นเลเซอร์น่าจะฮิตอ๋อหลายฮิตนะครับเพราะมันเป็นเลเซอร์นะ อ่ะนี่นะครับ damage อยู่ที่ 12,871 นะครับอันนี้ใน passive device เนาะ นี่นะครับอัพขั้นสุดท้ายนะครับใช้เงิน 25,000 นะครับระยะเพิ่มเป็น 62.1 นะครับแล้วก็ตีเร็วขึ้นเกือบ1วิเลยนะครับ damage เพิ่มเป็น 16,000 เนาะ ปึ๊บอัพไปเลยนะครับอ่ะนี่ ตอนนี้ damage อยู่ที่ 16,226 นะครับไอ้226อะไรวะ 12,000 อ่ะ 16,000 โอ้เป็น 12,000 โอ้ปวดหัวเลยขออภัยด้วยนะครับอ่ะ 16,298 นะครับก็เพิ่มตามจำนวนที่มันฆ่านะอ่ะก็จะได้เห็นนะครับเป็นหลายฮิตเหมือนกันนะเดี๋ยวลองขายตัวนี้นะครับเราดูกันว่าอันนี้ตัวตั้งตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับให้มันฆ่าไปเรื่อยๆเนาะ ก็ลองอัพตันไปเลยนะครับเห็นไหม damage เป็น 18,000 เลยนะครับอันนี้คือปล่อยมันฆ่ามาเรื่อยๆนะแล้วก็เป็น passive divide ด้วยนะครับถ้าไม่ใช่ passive divide นะครับแล้วก็ไม่ได้ฆ่าเนี่ยเวลาอัพเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ หมื่นต้นๆนะครับถ้าจำไม่ผิดน่าจะหมื่นต้นๆนะครับ11,000หรือว่าไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่นะครับแต่จำไม่ได้แล้วแต่เหมือนจะเป็นหมื่นต้นๆนะระยะก็จะอยู่ที่ประมาณ52นะครับ52นะเอ๊ะทำไมเพิ่มเยอะจังเลยแล้วก็ตีอยู่ที่ประมาณ9วิ10วินะครับ อันนี้ damage ที่ได้เยอะมาเพราะว่าเนื่องจากว่ามี passive divide แล้วก็มันปล่อยมันฆ่าตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะ ก็มาดูที่การ buff เออร์วินด้วยแล้วกันนะครับปุ๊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 บอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับลองรับดูปุ๊บเป็น 22,000 นะครับอันนี้สามารถเพิ่มได้เรื่อยๆนะครับสำหรับเอโตเนี่ยพี่มองว่าในระยะยาวนะครับมันสามารถดัน wave ไปถึงไกลได้ไกลมากๆนะครับพี่เลยมองว่าเอโตเป็นตัวที่น่าสุ่มที่สุดใน patch นี้นะครับรองลงมาก็จะเป็นเจ้าอาริมะนะครับถามว่าเอโตกับอาริมะอันไหนใช้ง่ายกว่ากันต้องบอกว่าเป็นอาริมะนะครับเพราะว่ามันตีเร็วกว่านะครับตีเร็วประมาณมันตีประมาณ 5-6 วินะครับประมาณ5-6 วิอ่ะที่จำไม่ได้แล้วเพราะมันยังไม่ได้นะครับไอดีหลักยังไม่ได้นะ อันนี้นะครับส่วนเรื่องระยะนะครับยังไงเอโตก็ชนะระยะเหมือนกันครับเพราะว่าระยะเนี่ยมันจะอยู่ที่50กว่าเลยนะครับ น่าจะ52นะครับถ้าพี่จำไม่ผิดนะอ่ะก็ status ตัวละครนะครับมันจะต่างกันนิดหน่อยนะครับสำหรับคนที่อาจจะมี status ที่แบบพี่ผมตีเร็วกว่าแต่ทำไมผม damage เบากว่าอะไรอย่างนี้นะครับบางคนก็ระยะเยอะกว่าบางคนก็ damage เยอะกว่าอันนี้ก็แล้วแต่ตัวละครที่เราสุ่มได้มานั่นเองครับอ่ะโอเคประมาณนี้เนาะตัวเอโตก็ไม่มีอะไรมากนะครับเป็นตัวที่น่าสุ่มเลยนะครับเพราะว่า ถ้าเราดูแล้วนะครับมันสามารถเพิ่ม damage ต่อ wave เนี่ยต่อ wave หนึ่งในการฆ่ามอนเยอะมากนะครับเยอะมากๆว่า wave หนึ่งเนี่ย wave ท้ายๆนะครับมอนมันจะเยอะนะครับแต่ข้อเสียของมันก็คือ ถ้ามันไม่ได้ค่านะครับ damage มันก็จะไม่เพิ่มนี่นะครับเพราะฉะนั้นการเล่นคู่กับตัวละคร หลายๆตัวเนี่ยคงเป็นเรื่องที่ยากนะครับในการเลือกใช้ตัวละครเนาะ ก็สิ่งที่พี่แนะนำในการใช้เอโตะก็คือการที่เราหาตัว support มาให้มันเยอะๆนะครับตัว slow นะครับก็อย่างเช่นคาตาคุรินะครับโหนดดำนะครับเออร์วินนะครับก็เป็นประมาณนี้เนาะ3ตัวนี้ที่สำคัญสำหรับมันเลยนะครับอาจจะเป็นออไม้ด้วยก็ได้นะครับในการที่จะช่วยดันมอนแล้วก็เหมือนแบบ stun เป็นตัว CC ใส่มอนนะครับก็คาตาคุริก็ตี slow เนาะโหนดดำก็ทำให้เจ้า เอโตะสามารถทำ damage ได้เยอะขึ้นนั่นเองครับพี่ก็เลยมองว่ามันโอเคนะแล้วก็ใน patch นี้นะครับตัวที่สำคัญป่าอาริมะที่สุดเลยนะครับสำคัญที่สุดในอัปเดตนี้แล้วก็คือเจ้าจูโซนั่นเองนะครับจูโซมันเป็นตัวที่ตัดเลือดได้นะครับก็หลายๆคนคงไม่รู้เนาะประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินนะฮะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเอโตอีโวนะครับแล้วก็มี Passive Divine ก็ขอ อวดขิงหน่อยแล้วกันนะครับจริงก็อยากทำรีวิวนานแล้วแต่ทีนี้นานไปหน่อยนะฮะ โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับนี้นะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อก็ดีนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ